อันนี้คือต้นไม้ที่ที่หุบเขาของวาดีคาฟ เป็นต้นไม้ต้นเดียว ต้นเดียวๆอยู่อยู่บนหุบเขา บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่โดดเดี่ยวแล้วก็สุดยอดแกร่งมากเลย ลักษณะมันเหมือนต้นสน แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร แล้วก็ใบเขาจะกลมๆเล็กๆ ขึ้นมาต้นเดียวโดดเดี่ยว แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ เออ เขาอยู่ได้อะ ทั้งๆที่เป็นเมืองแห้งแล้งมาก แล้วก็เป็นภูเขาที่มีแต่หิน เป็นภูเขาหินเหมือนแกรนด์แคนยอน ทุกคนที่เข้ามาที่นี่เขาก็จะมาถ่ายรูปกัน เป็นภูเขาสูง สลับซับซ้อนเหมือนแกรนด์แคนยอน พอดีเห็นต้นไม้ต้นนี้ก็เลยเรียกเขาว่าต้นปู่ เป็นต้นไม้ที่น่าดูแล้วก็ให้ให้เราคิดได้ว่าเออเนี่ย ขนาดว่าเขาอยู่ได้อะ ถึงขนาดว่าไม่มีน้ำไม่มีอะไรข้างบนเลย แต่เขาก็อยู่ได้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นความแกร่ง